ยัง มี พ่อ แม่ อยู่สองคนนะไม่จน ไม่ยากแกมี ลูกหลานอยู่หนึ่งคนนะ ขนอ กองเกียงนะเลี้ยงลูกมานะจนชัน นังสาได้
แชมป์
ยี่สิบปี โอ้ยทางนี้ยังไม่ได้เดินไปเลยลืม
เหรอ
เดินวนไปเจ้าไม่ขอโทษ
ไม่เป็นไรแล้ว ถ้าถ้าใครหลงก็ลุกมาให้ที่ธรรมาสก็ได้
โอ้ยสาธุนะ ลูกพระขอโทษอย่าโกรธกันนะ สาธุ
จึงนำเอาล
เน้นทำ
ูกไปฝากวัด
โยมตรงไหนยังไม่ไปโบกมือสายไฟได้นะ
เพื่อให้ท้องหัด
โอ้สาธุ
โอกาสา แต่พอถึงวัน เอาบัน ปริชา
โอ้สาธุ
บิดอนมารดาจึงบวชลูกต
แม่จับใส่มือพระนี่ ใส่ใส่มือลูกพระเลยก็ได้
น พ่อแม
สาธุ
่บวชเป็นพระสมณะ สมณังพ่อแม่ เพียงหวังจะเอากุศลทั้งพ่อ ทั้งแม่ มาทั้งสองคนต้องชวนกังวลนะว่าสามรับนะว่ากับข้าวว่าทั้งเช้าทั้งเพนนำไป ประเคนให้ลูกพระชันโซธรรมสำรับหากับบริการเอาทุกทุกวันเอาวันละสองเวลา
ว่าฝ่ายลูกชายได้ผนวดขี้เกียจทำสวด
เป็นไง
ในศาสนา ไม่สมใจนึก
ใส่ชุดเลย เป็นไง
อยากจะสึกออกมา
อ๋อ
ได้ภรรยา ชื่ออีอ้อย
อีอ้อยไง
เออ
แหมไป
อยู่ที่บ้านไกลกัน
ไปโดนใครมั่งก็ขออภัยนะ
โอ้ยตาคิดถึงแย่เลยเนาะ จ้า จ้าโยมแม่จ้า สาธุดูแลตัวเองดีๆเนอะ จ้า
ยังไง
เงินดานไกลกัน
ยังไงก็อยู่สักร้อยปีนะ
นับแต่วันได้พันรักยา นานี้ไม่ไปไม่มา
ไอ
หลงเมียแต่ไม่มัน ได้กินน้ำต้อยก็กลับมันลืมน้ำตาลกินหมูหมดน้ำมันนะก็นักไม่ไป ไม่มามาลืมพ่อแม่ตอนยามแก่เฒ่าโปรดฟังพระจึงเล่าต่อ นางยอมจ้า วันหนึ่งลูกชายไปตกเบ็ด
เป็นไง
ในหนองได้ปลาคลายคลอ
ใช่แล้ว
เป็นนักนะเป็นนา โชคดีมีลาภจะจึงได้หาปลามาจึงผ่านบ้านมารดาแล้วกันที่หัวกระได
ไปข้างแม่กายแก่ชรา อดกงหาปลาหากินแทบไม่ไหว
เก็บไว้เป็นเงินขวัญถุงนะโยมนะ
เห็นโลกหาปลามาแม่ก็พลอยดีใจวันนี้คงได้ว่ากินแกงปลา จึงร้องถามไป
อะไร
ได้ไม่เล่าไอ้ท
ลูกีชาย โกหกมารดา ไม่ได้ หรอกแม่
ไม่มีเหรอ
เออ น้ำมันนังแย่กันวันนี้ก็ปูปลามันไม่ค่อยมีกินเบ็ด เลยนะ
ไปข้างแม่ แกนึกสงสัย เอ็งหาบอะไรโคลังโคหน้า
ลูกชายจึงรีบตอบไปตามระบอบมุงตา ที่ฉันหาบมาแล้วมีแต่หอย กับปู ผู้จารามก
มีแต่หอยกระปูเหรอ
โกหก มารดาก็ต่อหน้าต่อตา มันน่าอดสู้ ลูกหาปรามาณหลอกแม่ เป็นปู
อืม
ช่างไม่เอ็นเนโดโกหกมารดาจะบอกว่าปาก็ลูกกวนนะจะเปลืองจังบอกว่าปาลูกกวนสิ้นเปลืองจึงแก้หาเรื่องกล่าวคำมุงตาบอกปาเป็นปูจะไม่เอ็นดูมารดา ผลกรรมสัมมา ติดตามมาทัน สัมมาอย่างไรมาซ้ำไปปวนเป ได้เห็นกรรมแน่ๆซ้ำไปอย่าง
ไอ
โกหกมารดาโทกรรมตามทัน สายตะคองที่สะพายนั้น
เป็นไง
จึงขาดลงทันตา
เออ
จึงในเหตุอาเพศน่าเป็นเหตุสำคัญละสายตะคองที่มัน เดินหาปลามาก็จึงได้ขาดสะบันหล่นตุ๊บ ลงทันตา โอ้ยเอาจะล่วงไปแล้วทุบไปแล้ว ไม่รัวแล้วลูกเออ รัว
สายตะข้องขาดแล้ว
มัวนั่งฟังเพลินในคนน้อย หมดกัน
มดมด อะไรมดนะ
สายตะคองขาดไปแล้ว
เล่นไหมเนี่ย
เอาตั้งหน่อยก็ได้อะ
สักหน่อยนะ เดี๋ยวให้ให้ให้หวานทานก่อนให้หวานทานก่อน ถ้าอย่างนั้นแล้วเขาไม่ฟังเราแน่
<laughs> นี่มันอะไรล่ะแม่ ฮะ
อะไรนะทิศเอ้ย
แกลองพูดมาที่มันเป็นยังไง
ก็กูลองทักมึงหน่อยเดี๋ยวเนี้ย ทักแล้วสายตะข้องมันขาดลงมา ไอ้ทิศ
ทำไม
เองไม่ให้แม่กินแม่ก็ไม่ได้ว่าหรอก กูอย่างคนอย่างกูเนี่ยแก่แล้วก็ไม่ได้แก่เลย
อ่ะ
มาโกหกกูแม่กูขอปลากินสักตัวบอกไม่มีหรอกปลาไม่มี
ทำไมล่ะแม่
มีแต่หอยกระปู
ฉันไปโกหกแกตั้งแต่เมื่อไหร่
มึงโกหกกูเนี้ย
แกฟังฉันให้ดีนะแม่ ฉันไม่เคยโกหกแกเลย
ทำไมจะไม่โกหก
แกคิดไปเองหรือเปล่า
ไม่ได้คิดเอ๊ะ
ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยออกไปเลาะเป็ดตั้งแต่เช้า เดินตะดุมรีบลัดมาเนี่ยมาถึงบ้านแก เมื่อกี้เนี่ยผ่านตะบ้านยายมีตาสาก็อยู่ ก็ร้องทักคุยกันก็เป็นปกติไม่มีอะไร แต่ฉันถามจริงๆเธอแม่
ทำไมล่ะลูก
ตั้งแต่ลูกชายคนนี้เกิดมา ทำไมเวลาฉันมีปัญหาที่ไรเนี่ย มันเกิดเพราะแกคนเดียวเลยแม่ เฮ้
มึงจะว่ากูเป็นตัวปัญหาว่างั้นเหรอ
ไม่ได้เรียกว่าตัวปัญหาเรียกว่าตัวซวย
นี่กูแม่มึงนะ
เอาแม่ก็แม่จะไม่ใช่เมียเมื่อไหร่แล้ว นิสัยอะ
สันดาน
อ่ะ เดี๋ยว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 มันสะดงสะดา
กูแม่มึงแท้ๆมาเถียงกูช็อตช็อตช็อต
ทำไมจะเถียงแกไม่ได้ แต่ก่อนแต่ไรฉันยอมรับว่าฉันไม่กล้าจะเถียงแก
แม่
เพราะฉันอยู่บ้านแกกันนะ แต่ก่อนแต่ไรฉันรู้ไง ว่าแกเนี่ยมีบุญคุณกับฉันฉันจึงไม่ค่อยกล้าเถียงแก
เออ
แต่นับตั้งแต่ฉันบวชให้แกไปตั้งเจ็ดวันเนี่ย
เป็นไง
บุญคุณมันก็หมดไปแล้ว
แม่บทให้กูตั้งเจ็ดวันนะเนาะ
ทำไมอ่ะ
กูอุ้มท้องมึงมาตั้งเก้าเดือนกูยังไม่เคยบ่นเลย แม่บทให้กูเจ็ดวันตอนนั้นถ้วยกระจานยังไม่ทันจะส่งวัดเลย
อ่ะเดี๋ยวประกาศอีกสักหน่อยโยมไหม รถกทเจ็ดแปดสี่หนึ่ง บัดเดี๋ยวนี้ยางอะไหล่ของท่านได้ถูกถอดออกไปที่เรียบร้อยขอให้ท่านกลับไปดูรถของท่านสักหน่อย
ไอ้ ขยับรถขยับรถ
นะกอไก่ทอฐานนะเจ็ดแปดสี่หนึ่งนะโยมนะรถของใครไปขยับสักนิดนึงจ้า แม่
เออ
ฉันก็รู้แล้วว่าแกนะมีบุญคุณกับฉัน
กูนี่มีบุญคุณนะ
แต่ก่อน ที่ฉันจะบวช แกพูดว่ายังไง ว่าบวชพระ จะได้เป็นการชดใช้หนี้บุญคุณที่แกนะมีต่อฉัน
เออ ตอบแทนคุณพ่อคุณแม่
ฉันก็ตั้งใจบวชทนอยู่ ตั้งเจ็ดวัน
เจ็ดวันเนี่ยนะ
เออ
แม่
บุญคุณของแกนะมันหมดไปตั้งแต่เจ็ดวันนั้นที่ฉันบวชเป็นพระมาแล้ว
กูนี่ไม่มีบุญคุณแล้ว
ตอนไปในวันข้างหน้าแกกับฉันไม่มีบุญคุณอะไรต้องมาเกี่ยวดองกันอีก และชีวิตฉันเนี่ยฉันคิดว่า เกิดมาทั้งทีเนี่ยฉันเกิดมาลำบากก็เพราะแก แกทำไมไม่รวยเหมือนคนอื่นเขาล่ะ ทำไมบ้านเราเนี่ยมันทำไมถึงจนวะ ทำไมให้คนอื่นเขาดูถูกเราอยู่อย่างนั้นน่ะ ฉันถามแกหน่อย แกทำไมไม่มีปัญญาหาเลี้ยงฉันและแกทำฉันเกิดมาทำไม
โอ้ย กูก็มีปัญญาเท่านี้เลี้ยงมึงมามีชีวิตรอดได้เท่านี้ก็ดีเท่าไหร่เลยทิดเอ้ย
ฉันไม่ต้องการคำว่าก็ดีแต่ฉันต้องการว่ามันต้องดี
ไม่ต้องไปหวังเงินทองหรอก
แม่
เออ
แกเนี่ยมันเหมือนตัวสวยฉัน
กูมันสวยอีกเหรอ
เดินผ่านหน้าบ้านคนมาตั้งหลายหลังไม่เคยมีปัญหาไหนพอผ่านหน้าบ้านแกพอแกทักปุ๊บ สายตะข้องฉันขาดปั๊บเลยเนี่ย
ก็สายตะข้องมันขาดลงมาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแม่ล่ะลูก
ตัวสวย รู้ตัวเป็นตัวสวย
คำก็สวยสองคำก็สวย
ตัวสวยตัวสวยตัวสวย
อีสวยนี่ไม่ใช่แม่มึงเหรอ
แม่นี่ไม่ใช่เมียมันอะไร
แม่
ตัวสวย
ถ้าถ้ากูรู้ว่ามึงเถียงกูอย่างนี้หนาแชมป์หนา
ทำไมอย่าพูดมาอย่าพูดมา
กูหลอกที่เท่ายัดปากแล้วเจอมึงออกมาแล้วเนี่ย
อันนี้ลองลองก็ได้ลองก็ได้มายัดสิมันยัดดูสิลองสิ
ทำไมแล้ว
ลองสินะแม่ก็แม่รู้เตะความเลยก็ดูนะเนี่ย
กูอุ้มท้องมาเก้าเดือนสิบเดือนไม่เคยเห็นคุณค่าของกูเลยมึง
เห็นตัวน้อยๆอย่างนี้นะไม่ได้
เถียงช็อตช็อตช็อต
ไม่สน
กูรู้อย่างนี้กูหักคอจิ้มน้ำพริกไปแล้ว
เหนื่อยเขาแล้ว ไปเดี๋ยวฉันจะไปแล้ว ขอตังค์หน่อย
ไม่มี
อ้าว
เก็บก่อน
ก็เดินลงไปตะกี้แกจะบอกไม่มีได้ยังไงแล้วเห็นเขาใส่กันที่ลึบๆๆน่ะ
ไม่มีแล้ว
แล้วเงินเดือนคนแก่แกไปไหนหมดนะ
กูส่งค่างวดรถตู้หมดแล้ว
ออกจริงซื้อจริง ซื้อกระบนบนว่าไม่มีสตางค์แต่ก็ซื้อจริง ไม่รู้เป็นยังไง ดูแต่จริงๆก็ไม่ได้เลยแล้ว
อย่าเพิ่งบ่น
ทำไม
เขาจะขอถวายสตังค์แป๊บนึง จ้า
ถวายสตังค์แล้ว
ถวายเลย
เฮ้ยเอาเลย
เงินทองในฉันไม่เคยเอาไปไหนเลย
ไม่ค่อยอยากได้ครับ
เอาไปเอาไปใช้อย่างเดียวเลย
โอ้ยสาธุ
อ่ะ
มา ทำประเคนแล้วก็เอาตังค์มาจะจะไปซื้อสายตะข้อง ใจแล้วก็เอาตังค์มาเลย
ไม่มีหรอก
เดี๋ยวจะบอกไม่มีไม่ได้นะ
ไม่มี
โอ้สาธุ อโยมสาธุด้วยกันเนอะจะสาธุสาธุโยมพ่อด้วย
โยมประเคนเราก็กรวดน้ำรับพรกลับวัดกันเถอะ
โอ้สาธุเนอะโยมพ่อจ้า สาธุอายุมั่นขวัญยืนนะโยมพ่อ
โมทนาสาธุเด้อ
ไอ้หนูรับไว้ลูกเดี๋ยวล่วง จ้าโยมแม่อายุยืนอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยแม่เนี่ย
เท่าไหร่แล้วเนาะ
สิบสิบห้าเหรอ
เออรุ่นนี้จะมาสิบห้าแล้ว
ก็ยังว่าอยู่เด็กทำไม อายุมากแล้วค่อยๆเดินเนอะโยมนะดูสินะอย่างน้อยนี่ต้องเกินเจ็ดสิบแน่นอนพันเดินหลังงงๆอย่างนี้นะ
โอ้ย เกินอยู่แล้วเกินอยู่แล้ว
จ้ะ เอาละแม่
เอาเยอะ
มาฉันขอตังค์หน่อยเถอะเร็วฉันจะไปแล้ว
ไม่มี เองจะไปก็ไปเฮ้ยแม่ไม่มีให้แล้วเงินทอง
เอ๊ะอย่ามาขัดใจเถอะ ขอตะตังค์ลูกขอตะตังค์นี่ต้องให้นะ
ก็ไม่มีอะ
แกเป็นแม่ภาษาอะไรลูกขอตะตังค์ไม่ให้เนี่ย
เงินทองกูทำบุญก็เข่าหมดแล้ว
อ้าว ไปทำบุญกับใครพูดมาเดี๋ยวจะได้ไปทวงได้ทำบุญกับวัดไหนทำบุญกับหนองจิกยาวหรือเปล่าจะได้ไปทวงที่วัดจะได้ไปทวงกับหลวงพ่อ
โอ้โหกูขี่รถมาเนี่ยกูทำบุญก็เข่ามาทั่วเลยเนี่ย
เออดีเดี๋ยวจะได้บังคับไปเอาเงินจากพวกเขา
มูมาทำวัดหัวเขากูมาทำวัดกระเสียววัดท่าเตียนกูมาหมดเลยเนี่ยมันหนองจิกเหยาเนี่ย
โอ้โห ไปหมดเลย
กูไปเทศมาหมด
ดีเหมือนกันเดี๋ยวจะได้เลาะของให้หมดเลยทุกวัดเลย
กูไปทำบุญมาหมดเลย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ฉันไม่เชื่อแกแล้วคนอย่างแกเนี่ยมันต้องมีเงินบ้างนะ
ไม่มี กูไม่มี
ดูที่ไหนยามมีหรือเปล่าอย่าอย่าขัดที่เอาเร็วดึงออกอย่าอย่าดึงดิเอาอย่ายื้ออย่าแย่งเดี๋ยวฉันมาเดี๋ยวเร็วเร็วสิเอา
ไม่มี ก็ไม่มีอะ ก็มันไม่มีอะ
ฉันตีกันนะแม่เอาอย่าอย่า
ก็ไม่มีอะ
นี่ นี่
ลองให้แต่หัววันเลยไง
นิสัย ขอตะตังไม่เคยได้ทีเวลาอยากจะได้นู่นอยากได้นี่ขอจริงเป็นลูกอีช่างขอได้ไง
ไม่มีแล้ว
ยังยัง ยัง
ไม่มี
ยังนิสัยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังยัง
มาแล้วนะ
แดกสมตะหลวกคุ้มหัวเข้านอน
เขาว่าฉันก็ได้ยินไหมเอาหัวไปติดกัน
โยมพี่สมหมายไม่ต้องไปให้ดีมาให้ฉันนี่
เอาหัวไปติดกระเทศสักตัว
แกเป็นพี่สาวฉันฉันแกเป็นเป็นพี่ฉันแกต้องให้ฉันแกจะไปให้คนอื่นไม่ได้ นะยัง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  เดี๋ยวคอยดูนะวัดน้ำพุนะมีเรื่องแน่เลยวันเนี้ย
ต้องไปให้แล้วปากดี
โอ้ยดูนั่นน่ะ วิจัยแกจริงๆเนาะ
อืม เขาพวกกันนั้น
น้องพากันเล่นแต่ในเรื่องเท่านั้นแน่เรื่องจริงไม่มีแล้วเนี่ย
เขาพวกกัน อ่า
ยังเอามายัง แม่
ไม่มีแล้ว
ก็ได้มาตะกี้เนี่ยมาแบ่งกันให้เอา เห็นตะกี้เนี่ย
ไม่เคยเห็นพระสังกัจจายเหรอ
ทำไม
พอหย่อนปุ๊บก็หายไปเลยอ่ะ
<laughs> จริงๆก็แกเนี่ย เออ เอาละ พอไม่ได้ตังค์เราก็เลิกเถอะนั่นนะไป เฮ้ยหนูเก็บวะเก็บตะพนกี่ไก่ขี้กันเอาโยมพี่เก็บเป็นเก็บม่านปิดม่านไปปิดไฟ
รีบเก็บไปไหนแล้ว
ครับต่อไม่ได้ตังค์อะ
เดี๋ยวเขาก็ให้ก็ประเลาะดีๆเสีย มองด้วยห่างตาแล้วนะ
โอ้ยสาธุนะโยมพี่นะ มือสวยแท้ๆเลยวะ
บอกเขาซิมันแค่ในเรื่อง
แค่ในเรื่อง
เออ
จริงๆในเรื่องนี้เนี่ยเขาสอนคน
ไง